สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moo Money Online นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเว็บขุดนะครับผมซึ่งจะเป็นเว็บขุดออฟไลน์นะครับใครที่ยังไม่มีตัวนี้สามารถเล่นได้เลยนะครับเพราะว่าถอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่วันนี้เขามีกิจกรรมตัวใหม่มาเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับจะเป็นเว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับผมก็มีชื่อว่า mining box dot club นั่นเองส่วนวิธีการสมัครวิธีการขุดแล้วก็วิธีการซื้อ เครื่องขุดโดยที่ไม่ต้องเติมเงินเนาะเพราะว่าเว็บไซต์ตัวนี้เขาไม่เน้นเติมนั่นเองนะครับผมจะเป็นการทำ Faucet แล้วก็การทำ Short Link หรือว่า พี ดี ซี ในการซื้อเครื่องขุดนั่นเองนะครับผมโอเคตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมในส่วนของอ่า Material Faucet นะครับก็เหมือนกับว่าอ่าการสุ่มเนาะนะครับจาก หนึ่งถึงแปด Mining Token เลยนะครับเหรียญ Mining Token ก็จะเอาไปสุ่มนั่นเองนะครับส่วนตรงนี้นะครับ Mining Box Token นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ถ้าใครทำตัวของ Short Link หรือ Offer Wall นะครับเขาจะเพิ่มให้เป็น สอง เท่า เลยนะครับผมในส่วนของแต้ม Mining Token นะครับตรงนี้ก็จะเอาไปสุ่มเหมือนกันนะครับผม โอเคในส่วนที่ได้มานะครับผมตัวที่ล่าสุดที่อัปเดตใหม่ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับเพื่อนๆลงมาด้านล่าง อ่าเขาได้เปลี่ยนระบบใหม่เนาะก็จะเป็นบล็อกตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมมันจะอัปเดตมาอยู่ประมาณสองฟังก์ชันนะก็คือจะเป็นฟังก์ชันในส่วนของ referral token ตรงนี้แล้วก็ inverter token ตรงนี้ตรงนี้สำหรับพวกที่เป็นสายเติมนะผมอันนี้ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากได้เหรียญตัวนี้มันมีวิธีอยู่เดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมเป็นสายฟรีเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น mining token ที่จะเอาไว้สุ่มนั่นเองนะครับผม โอเคตรงนี้เขาจะแยกมาประมาณสี่ส่วนนะครับมาดูส่วนแรกกันเลยนะครับส่วนแรกนะครับเขาจะใช้เหรียญ mining token อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเหรียญนี้ก็ได้มาจาก Faucet Short Link แล้วก็ พี ดี ซี Offer Wall นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า Legendary Miner Box ตรงนี้นะครับจะมีเครื่องขุดอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เครื่องขุดที่ดีๆก็จะเป็นในส่วนของเครื่องขุด Go นะครับแล้วก็เครื่องขุดตัวของ Legend ตรงนี้นะครับใครที่สุ่มได้เนาะก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ใครที่สุ่มได้ก็ ตัวนี้จะโชคดีสุดใครที่สุ่มได้ดวงไม่ดีนะครับก็จะได้ตัวนี้นะแต่ได้เครื่องขุดแน่นอนนะสำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย แต้ม Mining Token นะครับทีนี้มาดูในส่วนของ Referral Token นะครับ Referral Token ตรงนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับหนึ่งคนเท่ากับหนึ่งแต้มนะครับแต่ให้เพื่อนคนนั้น เคลม Mining Box ให้ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง เราถึงจะได้หนึ่งแต้ม Referral Token นะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับจะมีในส่วนของ Big Purple Miner นะครับตรงนี้ก็จะอยู่ที่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองนะครับส่วนใครที่ดวงไม่ดีนะครับก็จะสุ่มได้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ใครที่ดวงดีขึ้นมาหน่อยก็จะได้ตัวนี้ ห้าจุดห้า นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบนี่ Mid Retro Miner นะครับเขาจะมีบอกนะครับ แล้วก็กดติ๊กหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เป็น Block Search อ่าก็อยู่ที่ประมาณห้าจิกนะครับนี่อยู่ที่ประมาณห้าจิกนั่นเองนะครับมาเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบล็อกเหมือนเดิมนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูด้วยว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม อ่าโอเคต่อไปนะครับจะเป็น Special ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะใช้เหรียญ I นะครับหรือว่า Inverter Token นั่นเองนะครับก็สำหรับคนที่เติมนะครับส่วนที่ใครไม่เติมก็ อ่าสามารถได้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะบอกวิธีอ่าก็จะมี Hell Miner นะครับแล้วก็ Small Purple Miner ตรงนี้ก็จะน้อยเนาะก็อยู่ที่ประมาณสัก อ่าสามนะครับสาม กิกะเฮิรตซ์ หนึ่งถึงสาม กิกะเฮิรตซ์นะครับส่วนตรงนี้ อ่า Type ทู ตรงนี้ก็จะเป็น ห้าจุดห้า นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าเท่าไหร่นะอ่าโอเคเราจะไปดู Prototype หนึ่งก่อนนะครับผมว่าเท่าไหร่นะครับไปที่ Marketplace เหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็เลือกบล็อก อ่ารู้สึกว่ายังไม่มีใครสุ่มได้นะครับหรือว่ายังไม่มีใครขายนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในส่วนของ Prototype ทู นะครับว่ามันเท่าไหร่ ผมอยากรู้ Gigahertz นะครับ โอเค อ่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสุ่มได้นะครับก็อาจจะยังไม่มีใครขายนะครับ ของผมรู้สึกว่าจะมีอยู่นะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ดูว่าเท่าไหร่ Inverter นะครับ อ่าถ้าเป็น mid ก็คือห้านะอย่างที่ผมได้ให้ไปดูให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ โอเค อ่า Prototype หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า นะครับถ้าเป็น Prototype ทู ผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ็ดนะครับเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ นะครับผมเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ เลยนะครับแล้วก็มาดูในส่วนสุดท้ายนะครับตรงนี้ก็จะเป็น Random Box เหมือนกันแต่จะใช้ Mining Token อยู่ที่สามร้อยนะครับก็จะอยู่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ในอยู่ในช่วงประมาณหนึ่ง หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ กว่าๆนะครับ หนึ่งจุดห้า นะตรงนี้ก็ประมาณหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ อันนี้จะเป็น Big นะครับ Big ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ด เจ็ด กิกะเฮิรตซ์ นะครับผมเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ตรงนี้ก็จะเป็นห้านะครับ อ่าตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีให้เช็คนะเพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่มีใครได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองเช็คให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า Matic Miner ตอน Miner แล้วก็ Beta นะครับ โอเคตอน Miner เองนะครับก็เดี๋ยวดูว่าด้านล่างว่าเท่าไหร่นี่ตอน Miner ตรงนี้นะเราสามารถเข้าไปเช็คได้เลยว่าเท่าไหร่ อ่ารู้สึกว่าไม่แน่ใจว่ามีคนเขาลงขายหรือเปล่าไม่มีนะครับเพราะว่ายังไม่มีใครสุ่มได้อย่างที่ผมได้บอกไปนั่นเองนะครับนะครับ น่าจะยังไม่มีเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันเพิ่งมาใหม่นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนใครที่สะสมเหรียญไว้เยอะๆอยู่แล้วนะครับก็ลองเอามาสุ่มดูนะเผื่อแบบ ใครที่แบบว่าอยากได้เครื่องขุดแรงๆนะครับผมใครที่ได้ผมคิดว่านะตรงนี้น่าจะแรงที่สุดนะครับน่าจะเจ็ดหรือสิบขึ้นไปนะครับในส่วนของนี้ก็จะ drop ลงมานะครับตรงนี้สูงอยู่ที่เจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ส่วนสามตัวนี้ อ่าส่วนสามตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า นะครับประมาณนี้ที่ผมได้เช็คไปนะครับดีกว่าเอาไปขายนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูนะครับว่ามันได้ เครื่องอะไรบ้างนะครับอ่ะก็จะไปดูที่ตรงนี้ผมมี referral token อยู่ที่ยี่สิบสามนะครับ อ่ะผมลืมบอกไปนะครับอ่ะเหรียญ inverter ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเช็คให้ดูว่า มันมีขายหรือเปล่านะครับให้เพื่อนไปขีดสามขีดด้านบนนะครับไปที่ อ่า marketplace ตรงนี้ อ่า แล้วก็ไปที่ referral นะครับ ด้านล่าง material นะครับ ขอไปครับ material แล้วก็ไปที่ รู้สึกว่าจะเป็น inverter นะครับ inverter ตัว I นี่นะครับผม inverter token เราไปเช็คก่อนว่ามันราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลอง test ด้วยบล็อกซื้อด้วยบล็อกนะครับ อ่า ตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ ซึ่งค่อนข้างสูงมากๆเลยนะ เพราะว่าพวกคนที่เติมมาเขาน่าจะเติมมาขายอะไรประมาณนี้เนาะ ก็บล็อกหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาทนะครับ บล็อกหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาท อ่า เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูก็ได้นะครับ อ่า แปด ห้า สี่ สิบ สี่บล็อกนะครับ โอเค ก็ลองซื้อดูนะครับ ผมจะใช้บล็อกในการซื้อนะครับ อ่า ก็ซื้อมา ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มให้ดูนะครับว่ามันจะสุ่มได้ของอะไรบ้างนะครับผม โอเค มี ห้า อินเวอร์เตอร์นะครับ โอเค เขาก็จะใช้ ห้า นะครับ เดี๋ยวผมมาสุ่มตรงนี้ก่อน เผื่อได้ของโหดๆนะครับ อ่า กดปุ๊บ อ่า small purple miner นะครับ น่าจะได้ตัวน้อยนะครับ small purple miner เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่า อ่า ตัวนี้นะครับผม small purple miner นะครับ ก็อยู่ อยู่ที่ประมาณ ห้า จิกนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้า จิก เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่ง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มตัวของ referral token กันก่อนนะครับ referral token ก็อันนี้นะครับผม ใช้เหรียญน้อยลงนะครับ แล้วก็เครื่องขุดก็เหมือนเดิมก็ถือว่าดีนะครับผมใช้เหรียญปกติตรงนี้จะใช้ สิบ นะครับ ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ ปึ๊บ อ่า มิดเลโทนะครับผม อ่า อันนี้ก็ประมาณ ห้าจุดห้า จิกนะครับ ผมได้ละ หนึ่ง เครื่องนะครับ อีก Medium Power Generator นะครับ ก็คือโชคไม่ดีนะครับ แล้วก็กดอีกนะครับ อ่า เหลืออีก สิบ นะครับ อ่า กดปึ๊บ อ่า อันนี้โชคไม่ดีนะครับ Medium Power Generator นะครับ กดอีก อ่า Mid Retro นะครับ ตอนนี้ผมได้เพิ่มมาอีกแล้วนะครับ Retro Miner นะครับ โอเค หมดแล้วนะครับผม โอเค ทีนี้เราเข้าไปดูในส่วนของที่ผมสุ่มได้นะครับ ไปที่ Inventory แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลย อ่า เลื่อนลงมาอีกนะครับ อ่า อันนี้ตัวแรกนะครับผม อันนี้ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เพราะว่ามันเป็น small purple นั่นเองนะครับ อ่า กดเข้าไป เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวต่อไป ผมกดใส่ให้หมดเลย อ่าโอเค มันจะมีอยู่สองเครื่องนะครับ นี่ห้าจิกนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเนาะ ก็คือ Mid Retro Miner อยู่ที่ห้าจิก จิกะเฮดนั่นเองนะครับผม ความเครื่องขุดนะครับ กดเลย อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็กดใส่อีก อ่ะ ก็กดใส่ให้หมดเลยนะครับ โอเค จิกะเฮดผมก็มันจะเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับผม ก็ใครที่เล่นอยู่นะครับ ก็ลองทำกันดูนะ เพราะว่าการอัปเดตใหม่ครั้งนี้รู้สึกว่าจะใช้แต้มน้อยลงในการสุ่มนะครับ ก็เป็นผลดีให้กับเรานั่นเองนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้การอัปเดตนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ